สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันวันต่อวันด้วยพระคำนะครับวันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบสอง นะครับอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ขอบคุณพระเจ้านะครับในเช้านี้นะครับนำพระคำของพระเจ้าอยู่ในสองโครินธ์นะครับสองโครินธ์บทที่แปด วันนี้สองโครินธ์บทที่แปด ผมนำในข้อที่เจ็ดถึงเก้าแบ่งปันกับเราทั้งหลาย ได้มีเนื้อความดังนี้นะครับ ดังนั้นเมื่อพวกท่านมีทุกสิ่งอย่างเหลือล้นคือความเชื่อ ริมฝีริมปาก ขออภัยนะครับฝีปากความรู้ ความกระตือรือร้น และความรักที่เรามีต่อพวกท่าน ท่านทั้งหลายจงมีคุณความดีนี้อย่างเหลือล้นด้วย ข้าพเจ้าไม่ได้พูดเป็นคำสั่ง แต่นำเรื่องความกระตือรือร้นของคนอื่นๆมาทดสอบความรักของท่านทั้งหลาย ว่า มีความจริงใจหรือไม่ เพราะว่าท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแล้ว แม้พระองค์ทรงมั่งคั่ง ก็ยังทรงยอมเป็นคนยากจนเพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งคั่ง เนื่องจากความยากจนของพระองค์ เช้านี้ผมอยากจะให้ หัวข้อเพื่อเราจะศึกษาและมีทิศทางด้วยกันนะครับ ก็คือหัวข้อที่บอกว่าการให้ที่แท้จริง การให้ที่แท้จริง เนื้อความในบทที่แปดนะครับจากพระธรรมสองโครินธ์ผู้เขียนก็คืออาจารย์เปาโลได้ พูดถึงประเด็นความสำคัญ ก็คือการให้นะครับ เข้าใจว่าพี่น้องชาวโครินธ์นะครับมีของประทานมากมายที่พระเจ้าได้ทรงโปรด ประทานให้กับเขา และเปาโลได้ใช้คริสตจักรในแคว้นมาซิโดเนียนะครับคริสตจักรฟิลิปปีคริสตจักรเทสโลนิกาเมืองเบโลอา ที่เกิดขึ้นในช่วงการประกาศครั้งที่สองของอาจารย์เปาโล แม้จะเป็นคริสตจักรที่ไม่ได้มีความร่ำรวยไม่ได้เป็นคริสตจักรที่มีความมั่งคั่งโดยสภาพของสมาชิกของเขาเองนะครับ แต่ทั้งคริสตจักรที่อยู่ในแคว้นมาซิโด เนียนั้นได้กระทำ สิ่งหนึ่งก็คือการให้ เขายินดีที่จะให้เขายินดีที่ ช่วยเหลือนะครับผู้รับใช้ของพระเจ้าในการประกาศนำข่าวประเสริฐของพระเจ้าออกไปยังเมืองต่างๆได้รวบรวมได้ถวายเงินช่วยเหลือในการเดินทางในค่าใช้จ่ายต่างๆแม้เขาเอง ไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวย แต่เขายินดีที่ให้เกินกว่าที่ เกินกว่าความสามารถของเขาเกินกว่ากำลังที่เขาจะให้ได้ ดังนั้นอาจารย์เปาโลจึงหยิบยกนะครับ ตัวอย่างจากพี่น้องในแคว้นมาซิโดเนีย เพื่อจะหนุนใจเพื่อจะท้าทายคริสตจักรในเมืองโครินธ์ว่า เมื่อท่านทั้งหลายมีความเชื่อมีความรู้นะครับมี วาทศิลป์ที่เต็มด้วยความกระตือรือร้นเต็มด้วยความรักของพระเจ้าแล้ว ขอให้ ความดีเกี่ยวข้องกับการให้เนี่ยเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลายด้วยเช่นกัน ดังนั้นเช้านี้นะครับผมขอนำอยู่สามประเด็นเพื่อเราได้คิดถึงและเข้าใจความหมายของการให้มากขึ้นด้วยว่า มันมีความหมายที่ลึกซึ้งยังไงบ้างในฐานะที่เราเองเป็นผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ การให้ที่แท้จริงนะครับเราพบว่า หนึ่งก็คือว่าการให้ที่แท้จริงนั้น การให้เป็นหัวใจ ของพระคุณของพระเจ้า การให้เป็นหัวใจของพระคุณของพระเจ้าผมกำลังจะพูดว่าเมื่อเราทั้งหลายตระหนักถึงพระคุณของพระเจ้าเหมือนกับพี่น้องในแคว้นมาซิโดเนีย นะครับเมื่อเขารู้พระคุณของพระเจ้า เขาเข้าใจความรักของพระเจ้าเขาพบว่าเขาได้รับ ในสิ่งที่ไม่ควรจะได้รับเขาพระเจ้าทรงโปรดปรานเขาทั้งที่ไม่สมควรจะได้รับสิ่งนั้นเลย ดังนั้นการให้จึงเป็นหัวใจที่สำคัญเมื่อผู้ผู้นั้นได้พบกับพระคุณของพระเจ้า พระคัมภีร์ได้ทำให้เราได้พบว่าการให้ที่แท้จริงนั้นไม่ได้เริ่มต้น จากการที่ด้วยด้วยมือของเราเองที่หยิบยื่นให้ แต่ว่าการให้ที่แท้จริงนั้นมันเริ่มต้นจากหัวใจของเราครับที่เราจะพบกับพระคุณพบกับความรักของพระเยซูก่อนนะพระคัมภีร์ได้บอกว่า เหมือนกับแต่พวกท่านได้ถวายตัวแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าก่อนนะ ถวายตัวแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าก่อนหมายความว่าการที่เราเองได้รู้จักกับพระเจ้าก่อนการที่เราได้ให้ความรักให้ความยินดีให้ความยำเกรงของเรากับพระเจ้าก่อน การให้ด้วยทรัพย์การให้ด้วยการ ร่างกายด้วยแรงจึงเกิดขึ้น ภายหลัง หลังจากที่เราให้หัวใจ ให้ ให้ตัวของเรานะครับถวายตัวของเรากับพระองค์ก่อน เมื่อเราพบกับพระคุณของพระเจ้าดังนั้นเราจึงพูดและพบได้ว่าการให้จึงเป็นหัวใจแห่งพระคุณของพระเจ้า นะครับสิ่งที่สองเราพบ เนื้อความที่เกิดขึ้นในบทที่แปดนี้ก็คือว่า ตัวอย่างที่ดีจากคริสตจักรในแคว้นมาซิโดเนียนะครับทั้งฟิลิปปีทั้ง เทสโลนิกาหรือเมืองเบโลอาก็ดี เขาเป็นคนที่ ให้ แม้ตนจะอยู่ในสภาพที่ ลำบาก นะแต่ยินดีให้ผู้อื่น มั่งคั่ง ให้แม้ว่าตนจะอยู่ในสภาพที่ลำบาก นะแต่ยินดีที่จะให้คนอื่นมั่งคั่ง ข้อนี้ทำให้เราได้คิดและตระหนักว่าความจริงในโลกปัจจุบันของเราใช่ไหมครับเวลาที่เราจะให้ หรือจะให้ทานให้ สิ่งของนะบริจาค เงินช่วยเหลือหรือถวายสิ่งใดก็ตาม เราจะให้ตามกำลังที่เรามีใช่ไหม เราจะให้ตามที่เราเราให้แล้วเราเราไม่เดือดร้อนเราให้แล้วแล้วเราอยู่ต่อไปได้ นะครับแต่ พี่น้องชาว แคว้นมาซิโดเนีย ได้กระทำที่อาจารย์เปาโลจึงบอกว่าเกินความคาดหมายของข้าพเจ้าเกินเกินกำลังที่พวกเขาจะให้ได้ นะเขาอยู่ในความยากลำบากนะครับจากสถานะ เศรษฐกิจทางการเงินของเขานะ การข่มเหงจากความเชื่อที่เกิดขึ้น แต่เมื่อเขาตระหนักและรู้พระคุณของพระเจ้าแม้เขาจะยากจนแม้คริสตจักรจะลำบากเพียงใดก็ตาม แต่การให้ของเขาไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นปัญหา สำหรับการมอบถวายสำหรับการให้ของเขาเลยเขายินดีที่จะให้คนอื่นนะเขายินดีที่ให้คนอื่น มากกว่า ตน ที่จะได้รับอีกมากกว่าสถานะการเงินที่เขามีอีก ให้คนอื่นร่ำรวยนะพูดกันให้เราได้เข้าใจง่ายๆให้คนอื่นร่ำรวยมากกว่าตนนะตนเองยอมยากจนแต่คนอื่น แต่ตนเนี่ยพร้อมที่ให้คนอื่นร่ำรวยหรือมั่งมีกว่า การเป็นผู้ให้นั่นเอง นะนั่นคือสิ่งที่อัศจรรย์เมื่อคนที่ได้พบกับพระคุณของพระเจ้าเขายินดีที่จะให้ แม้ตนจะลำบากแม้ตนจะขัดสนนะครับ สุดท้ายผมอยากจะนำให้เราได้เห็นภาพและได้เห็นต้นแบบด้วยกันว่าการให้ที่แท้จริงนั้น เราพบว่า พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นต้นแบบของการให้ พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นต้นแบบของการให้ ข้อที่เก้าได้กล่าวอย่างชัดเจนว่าเมื่อเราทั้งหลายได้รู้จักพระคุณของพระเจ้าแล้ว ได้พบความรักของพระเจ้าแล้ว เราพบว่า แม้พระองค์ จะมั่งคั่งแม้พระองค์ทรงมั่งคั่งนะจริงๆพระองค์เต็มล้นด้วยสง่าราศี เต็มล้นด้วยสภาพความเป็นพระเจ้า แห่งฟ้าสวรรค์อย่างเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ แต่การยอมสละของพระองค์ที่ลงมาเกิดในโลกนี้ไม่ได้ยึดถือในตำแหน่ง ไม่ได้ยึดถือในฐานะพระองค์ทรงพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงยอมยากจน เพื่อท่านทั้งหลายจะกลายเป็นคนที่มั่งมี นะ ข้อนี้กำลังเล็งถึงฝ่ายจิตวิญญาณเป็นสำคัญด้วย พระองค์ทรงยอมยากจนพระองค์ทรงยอมทนทุกข์พระองค์ทรงยอมถูกตรึงที่กางเขน นะอยู่ในช่วงเทศกาลอีสเตอร์ในสัปดาห์นี้ด้วย พระองค์ทรงยอมลำบากพระองค์ทรงยอมสละ สถานะพระเจ้าลงมารับสภาพมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าใจเผชิญความทุกข์ยากลำบาก เสมือนกลายเป็นคนที่ยากจน ไม่มีอะไรนะเพื่อ เราทั้งหลายเพื่อคนที่เชื่อในพระองค์ จะกลายเป็นคนที่มั่งคั่งฝ่ายวิญญาณจะกลายเป็นคนที่ได้รับความชอบธรรมจะกลายเป็นคนที่ได้ยืนอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าผ่านทางความ ชอบธรรมผ่านทางความบริสุทธิ์ของ องค์พระเยซูคริสต์เจ้า ดังนั้นพระเยซูพระองค์ทรงเป็นต้นแบบของการให้ ที่ยอดเยี่ยมที่สุด นะครับดังนั้นพี่น้องครับเช้านี้ให้เราตระหนักและ เสริมความเข้าใจของเราได้มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลอีสเตอร์ เมื่อเราตระหนักถึงพระคุณของพระเจ้ามากขึ้น คิดถึงความรักของพระเจ้ามากขึ้น การให้มันจึงเป็นหัวใจของพระคุณ การให้มันจึงเป็นเหตุผลที่สำคัญ ไม่ว่าตนเองจะมั่งมีหรือยากจน แต่เรายังมีทางอีกหลายทางอีกหลายด้านที่เราสามารถจะให้ได้นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องทรัพย์เท่านั้น นะฮะ พระเยซูพระองค์ทรงเป็นต้นแบบของการให้ที่แท้จริง วันนี้ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยให้เราทั้งหลายได้ตระหนักและเข้าใจความรักของพระเจ้ามากขึ้นเข้าใจพระคุณของพระเจ้ามากขึ้น ถ้าเราเข้าใจพระคุณของพระเจ้ามากขึ้นการให้นะครับไม่จำเป็นต้องอธิบายการให้ไม่จำเป็นต้องขอร้องให้ ให้ช่วยกันถวายขอร้องให้การบริจาค เมื่อเราเข้าใจพระคุณของพระเจ้าผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์จะทำงานในใจของเรา และให้เรารู้ถึงสิ่งที่สำคัญสิ่งที่เราสามารถจะกระทำเพื่อพระราชกิจเพื่อข่าวประเสริฐของพระเจ้าขยายออกไปได้ด้วยผ่านทางชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ ด้วยถ้อยคำของพระองค์ให้เราทั้งหลายได้ตระหนักถึงความจริงที่ พระองค์ทรงเตือนสอนเราทั้งหลายผ่านทางพระคำของพระองค์ในเช้านี้ ด้วยการให้ที่แท้จริง เราพบว่าการให้ เป็นหัวใจแห่งพระกิตติคุณ หัวใจของพระคุณของพระเจ้า การให้ ไม่ได้คำนึงถึงว่าตนมีพร้อม หรือตนสุขสบายแล้วค่อยให้แต่การให้ก็คือการที่ยอมสละ สภาพยอมสละทรัพย์ของตนแม้ตนจะอยู่ในความยากลำบากเพื่อข่าวประเสริฐของพระองค์ และขอบคุณพระองค์ที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นต้นแบบของการให้ที่แท้จริง ที่เราทั้งหลายได้เรียนรู้และเพื่อเราทั้งหลายจะทำตามแบบอย่างของพระองค์ต่อไป ขอการอวยพรในความรักในพระคุณของพระองค์มากขึ้นในชีวิตของเราขอการปกป้องคุ้มครอง เมื่อเหนือสุขภาพร่างกายของเราเมื่อเหนือครอบครัวเหนือการงานที่เรากำลังทำอยู่ที่รับการอวยพร และการเลี้ยงดูของพระองค์ในทุกๆวันต่อไป เราอธิษฐานทูลขอสิ่งเหล่านี้ร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วกลับมาพบกันด้วยวันต่อวันด้วยพระคำพระเจ้าก่อนครับ